ศูนย์ศูนย์
โอ้มาดูจังหวะแรกครับจังหวะนี้ครับพี่ปุ้ยว่าไงครับจังหวะนี้
เสีย
เจ้าเก่งมะขามขึ้นบล็อกแต่ว่าโดนตาข่ายครับ
บริเทชั่นก็จะขาย ศูนย์หนึ่ง เป็นสี่ได้แต้มศูนย์สอง สองหนึ่ง เป็นสี่ได้แต้ม อ๋อ เป็นสี่ได้แต้ม เป็นได้แต้ม สามสี่
มาดูจังหวะนี้ครับ
เป็นได้แต้ม
เจ้าเก่ง
นี่
เป็นลูก
เป็นได้แต้ม
สายสั่งตาลูกเดียว
ลูกสี่ได้แต้ม
สจไปทนายนนะฮะ มาดูจังหวะนี้ครับ เจ้าเก่งว่าไงดูนี่จังหวะนี้ดูดูไป
ห้าหก
ยังได้อยู่ครับเจ้าพร้อมโชว์ขึ้นไปจังหวะนี้ว่าไงเอาละครับยังได้อยู่
เป็นได้แต้ม
จังหวะนี้ไม่ยอมครับ
เจ็ดห้า
มาดูจังหวะนี้ครับพี่ปุ้ยพอใจของครับ
เป็นได้แต้ม ลูกสี่ได้แต้มแปดหก
พี่ปุ้ยเปิดได้ครับตรงนี้
สี่ได้แต้ม
ยังอยู่ครับตอนนี้ว่าไงครับเจ้าแก้วมะขามครับยังโดนบ้างอยู่ครับเจ้าดิว
สี่ได้แต้ม
ที่ไหน เลยนะครับนอกจากนั้นก็จะสีไหมครับ สีในวันนะครับเชิญมา เจ้าเก่งว่าไงลูกจังหวะนี้โอ้
เกษตรได้แต้ม
ลูกไปครับแก จังหวะนี้ครับเจ้าบอลน้อยยังอยู่ได้ครับเอาละครับไก่นิดเดียวครับเจ้าไก่เลยยังไงครับยังไงครับจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไง โอ้
ลูกดีเก้าเท่า
ยังอยู่ครับจังหวะนี้ยังอยู่ครับพี่ปุ้ยของโอ้ไม่ออกครับ คุณจะบอกมาดูกันลูกนี้
สิบเก้าได้แต้ม
เจ้าดิวยังเปิดได้ครับเจ้าหนุ่มชกขึ้นมาจังหวะนี้เลย
สี่ได้แต้มสิบสิบเอ็ด
ลูกนี้ครับ
ลูกดี สิบสิบสอง
ดูกันยาวๆครับคู่นี้ครับ ตลาดหลักทรัพย์ ผู้โดดขึ้นไปยังมาดิ
เกษตรได้แต้ม สิบเอ็ด
ยังได้ครับตอนนี้ทางวันนี้บ้างไง
บอลดี
ปฏิเสธผู้เตะ
เกษตรได้แต้ม สิบสี่สิบเอ็ด
ผู้โดดลงมาจังหวะนี้บ้างไง
บอลดี สิบเอ็ด
เจ้าต้นขอลงไปครับจังหวะนี้มาดูจังหวะที่คุณสาม
สิบสามสิบห้า เกษตรได้แต้ม
ที่ทุกคนอยากเห็นยังโสดครับ จังหวะนี้ครับโอ้เจ้าบอลครับ
สี่
เอามากันเลยครับจังหวะนี้โอ้
เสียผิดแผน
แม่
เสียแต้ม
มาดูจังหวะนี้ครับ โอ้ เจ้าเก่งบอกไงครับอย่าทัดออกไป
สี่ได้แต้ม
ผมจะไปเจ้าดียังเปิดกันไม่ได้พี่ปุ้ยยังไง หลังหอก
สิบหกสิบเจ็ด
โอ้ ลูกนี้ครับ
เกษตร ได้แต้ม
ไม่หายครับ
สี่ได้แต้ม
หนักเลยครับเจ้าสายสัง หนักไปแล้วเจ้าเก่งยังเปิดได้อยู่ครับว่าไงเจ้าเก่งดี
สักเซตได้แต้ม เท่า
ยังได้เลยครับตรงนี้เอาละครับสุดผู้ลงมาตรงนี้จังหวะนี้ยังไม่ไงไม่ไงจังหวะนี้
สิบเก้า สักเซตได้แต้ม สิบเก้าเท่า
โอ้ จังหวะนี้ครับ
สี่ได้แต้มยี่สิบสิบเก้า
ศิริวัฒน์สาขา
สี่ได้แต้มยี่สิบเอ็ดเกมนักกีฬาเส้นหลังเปลี่ยน
โอ้โหครับ